สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนค่ะ วันนี้วันศุกร์วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งประโยคกันนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคกันนะคะ นักเรียนดูประโยคที่ครูนำมาให้นะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ประโยคที่ครูนำมาให้นี้เราเคยเรียนกันไปแล้ว ประโยคแรก แม่คือผู้ให้กำเนิด ประโยคที่สอง พ่อของฉันไปทำงานตั้งแต่เช้า เรามาดูประโยคแรกกันนะคะ ครูได้เน้นคำว่ากรรม นักเรียนเห็นไหมคะ คำว่ากรรม นั้นเป็นคำที่ใช้อำ สระอำนั่นเอง เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ประโยคที่สอง คำว่าทำ ทอ อำ ทำ เป็นคำที่ใช้อำ สระอำ นั่นเองเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ประโยคทั้งสองประโยคนี้ก็คือเป็นคำที่ใช้อำ สระอำนั่นเองที่อ่านว่าอำนะคะนักเรียน ประโยคต่อไป อัมพร ไปโรงเรียนแต่เช้า โรงเรียนของฉันมีกีฬาสัมพันธ์ นักเรียนเห็นไหมคะ คำที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นั้น เป็นคำที่ใช้สระอำที่เป็นอำไม่หันอากาศมอม้านะคะนักเรียน คำว่าสำ สำตัว สำคำนี้ก็เป็นคำที่ใช้อำไม่หันอากาศมอม้านะคะ ซึ่งสองคำนี้นักเรียนก็เคยเรียนกันไปแล้วนะคะนักเรียนเป็นคำที่ใช้อำไม่หันอากาศอ่านว่าอำนะคะ นักเรียนจำบทกลอนนี้ได้ไหมคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วเนาะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี นักเรียนคะ เห็นคำที่เน้นไว้ไหมคะ คำว่าใหญ่ คำว่าใหม่ คำว่าให้ คำว่าไพ้กับใช้ คำว่าใฝ่ ใจ ใส่ ไหล ใคร ใคร่ ใบ ใส ใด ใน ใช่ ใต้ ใบ้ ใย ใกล้ นักเรียนคะ คำเหล่านี้เป็นคำที่ใช้ไม้ม้วน ซึ่งมีทั้งหมดกี่คำคะ ยี่สิบ คำนะคะ ไม้ม้วนนะคะจะมีทั้งหมด ยี่สิบ คำ ซึ่งเป็นคำที่ใช้ไม้ม้วน อ่านว่าไม้ม้วนนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูประโยคสองประโยคนี้นะคะ ประโยคแรก แม่ปลูกตะไคร้ไว้ข้างบ้าน ฉันไหว้พระก่อนนอนทุกคืน นักเรียนเห็นไหมคะ คำที่คุณครูขีดเส้นใต้หรือเน้นไว้นั้น เป็นคำที่ใช้สระไอ ไม้มลาย นักเรียนเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ สองคำนี้เป็นคำที่ใช้สระไอไม้มลายนั่นเอง ประโยคต่อไปนะคะนักเรียน ตอนนี้ฉันกำลังเรียนวิชาภาษาไทย นักเรียนเห็นไหมคะคำว่าไทย เป็นคำที่ใช้ไม้มลายแล้วก็ยอยักษ์นะคะ เป็นคำที่ใช้ไอที่เป็นไม้มลายแล้วก็ยอยักษ์นะคะ นักเรียนก็เคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูสองประโยคสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยคกัน ประโยคแรกนักเรียนจะต้องเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ล้างมือบ่อยๆจะปลอดภัยห่างไกลโควิดนะคะ นักเรียนนักเรียนเห็นไหมคะคำว่าในกับคำว่าภัยนั้น เป็นคำที่ใช้ไอไม่หันอากาศยอยักษ์นะคะ เป็นสองคำนี้นะคะ เป็นคำที่ใช้ไอไม่หันอากาศยอยักษ์นะคะ ค่ะนักเรียนเมื่อกี้เราก็ได้ ดูตัวอย่าง ประโยคของคำที่ใช้ อำ สระอำ อำไม้หันอากาศมอม้า สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายยอยักษ์ และ สระไอไม้หันอากาศยอยักษ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียน นะคะ แบบฝึกหัดที่ สิบห้า ให้นักเรียนนั้นแต่งประโยคนะคะ ให้นักเรามาดูคำสั่งกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่ใช้ อำ สระอำ อำไม้หันอากาศมอม้า สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายยอยักษ์ และสระไอ ไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะ ที่กำหนดให้แต่งประโยคให้มีความหมาย ครูนะคะได้กำหนดคำให้นักเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่า รำ คำว่าปั๊ม คำว่าลำน้ำ คำว่าไปเที่ยว คำว่าน้ำใส คำว่าประเทศไทย คำว่าเรือใบ คำว่าชัยชนะ คำว่าไข่ไก่ คำว่าน้ำใจ นักเรียนคะ นักเรียน นำคำเหล่านี้นะคะที่ครูกำหนดให้ แต่งประโยคนะคะให้มีความหมาย อย่างตัวอย่างแรกนะคะคำว่ารำ นักเรียนอาจจะแต่งประโยคว่าฉัน กำลังรำวงในงานวัดนะคะ คำว่าปั๊มนักเรียนก็แต่งประโยคให้มีคำว่าปั๊มในประโยค แล้วก็จะต้องมีความหมายด้วยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ